เรารายงานมาเรื่อยๆคุณผู้ชมฮะกรณีที่ถึงขั้นว่าไปแจ้งความเรียบร้อยนะฮะที่คุณวิลลี่ผีกับก้าไปชี้หน้าด่าจอยบียอนกับแหวดศรีนครสวรรค์
เหตุเกิดนะคะที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีเป็นงานวันเกิดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งปรากฏว่าการที่จัดลำดับคิวศิลปินดาราขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยคือคุณวิลลี่ผีกับก้าบนี่แหละ
อืม ครับ
ทั้งนี้นั้นมันมีเหตุก็คือว่าในระหว่างทางการโชว์เนี่ยคุณแหวดกับแล้วก็คุณจอยเนี่ยถูกไล่ลงจากเวที
อ่า
ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบข้อมูลเท็จจริงนะทั้งนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ต้องมีการแถลงข่าวพูดถึงประเด็นว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วแก้ปัญหาอย่างไรแล้วแจ้งความหรือไม่อะไรยังไงเมื่อวานนี้นะคะคุณจอยและคุณแหวดศรีอ่ะตั้งโต๊ะแจ้งข่าวเลยว่าเรื่องนี้จบแล้วหรือยังจบอย่างไรไปถามเลยเชิญค่ะ
ถามครับ
ครั้งนี้ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไร ถึงได้แบบว่าเออชี้หน้าด่าถ้อยคำหยาบคายอีกนิดนึงก็คือโดนตบแล้ว
พี่จอยยังไม่เคยเจอแบบนี้
พูดแบบนี้
แกเจอแกก็ตกใจ หนูก็บอก
แล้วหัวใจมาอยู่ที่ตะตุ่มอ่ะหน้าหน้าชาสตันไหมรู้สึกว่าแบบมันช็อกมันอายเพราะคนมันเยอะ เรียกว่าหวาดกลัวดีกว่า
ในเรื่องของคดีก็ปล่อย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ทนายยังไม่ยังไม่ยังไม่พร้อมเจอมันตอนนี้ใจมันใจมันมีความรู้สึกว่ามันหวาดกลัวนะหวาดระแวงอันนี้
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอีก เป็นการเป็นการอย่างนี้
ตอนเขาปรีเข้ามาใจหายวาบ
หนูบังพี่จอยไว้หนูตั้งรับ
บังไว้แล้วแล้ว แล้วเขาก็โดน
พี่แหวกเขาไม่ดำเนินเรื่อง คิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราเป็นน้องสาวพี่ฮาย
ไม่ใช่ เพราะว่าเรายังเห็นเขาเป็นพี่ชาย เอาจริงๆนะพี่เราก็รู้จักกับเขามา ยี่สิบ กว่าปี แต่นะตอนเนี้ยเขาทำไม่ถูก ที่พี่ฮายพูดไปมันก็ตามนั้นเลย หนูก็จะพูดแค่ในส่วนของหนู ให้เขาพูดให้มันตรงประเด็น
มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันเนี้ยหนูเตือนพี่นะพี่ หนูอยากให้พี่พูดให้มันตรงประเด็น ให้พี่เขาไปคิด ห่วงนะ ถึงได้พูด
แต่ทั้งนี้นั้นเรายังไม่ได้เจอบทสัมภาษณ์หรือการให้สัมภาษณ์จากคุณวิลลี่ผีกับก้าบอีก
ครับ
เราต้องฟังความสองข้าง
อืม
ใดๆเลยข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลถ้ารู้จักกันในวงกว้างหรือว่าวงแคบของเราเนี่ย
อืม
คุยกันหลังบ้านได้
อันนี้คือเราตั้งใจอยากให้เป็นอย่างนี้ที่สุด
ใช่แล้วคร
นะคัรับ
บ